สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับ Vegas Rock KV Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันนั่นเองนะฮะในแบบ Blox Fruit นั่นเองนะฮะก็วันนี้ผมก็จะมาทำไม่ใช่ดิ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำสมอนั่นเองนะฮะดาบสมอนะฮะแบบ หืมเท่จัดอะทุกคนท่าถืออะทุกคนผมก็ไปฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะก็โอเคนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะคะ ก็ตามปกคลิปเลยนั่นเองนะคะ โอเคนะคะก็อันดับแรกนะคะ ก็ให้ทุกคนมาที่เกาะตีกีเอาพจน์นั่นเองนะคะ แล้วทุกคนก็เดินมาตรงนี้นะคะ วิ่งมาตรงนี้นั่นเองนะคะแป๊บนึงนะโอเค มาถึงละแล้วทุกคนก็จะเห็นกับไอ้ Shark Hunter นั่นเองนะคะ ก็ให้คุยกับมันนะคะแล้วมันจะให้เรา craft สามสิ่งนี้นั่นเองนะคะให้เรา craft สองสิ่งสองสองสิ่งสองสิ่งนี้ก่อนนั่นเองนะคะไอไอสองสิ่งเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู อันอันแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็มันจะเป็นแบบนี้มันต้องใช้ อันนี้อันนี้มัน drop จากฉลามนั่นเองนะคะ มันเป็นเขี้ยวฉลามมั้ง อันนี้เป็นฟันฉลามน่าจะใช่แหละมั้งโอเคนะคะ ก็อันนี้เป็นเขี้ยวฉลามยักษ์ทุกคน อันนี้เป็นอันนี้ drop จากฉลามยักษ์ส่วนอันเนี้ย drop จากฉลามเล็กนั่นเองนะคะ ก็โอเคนะ ก็ส่วนอันที่สองอ่ะ ส่วนส่วนอันที่สองคืออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> มันระดับ legend นะทุกคนก็ของ craft ต้องใช้ มันเรียกว่าอะไรวะ เอ่อตาตามันมัน drop จาก มันมัน drop จากไอเนี่ย มัน drop จาก อ่าฉฉลามยักษ์นั่นเองนะคะอันเนี้ยอันนี้ไอ้ลูกตาเนี่ย ส่วนอันนี้ก็ drop จากฉลามยักษ์เหมือนกันนั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้มันคือผมเรียกง่ายๆสั้นๆว่าทองแล้วกันทุกคน อันนี้มันคือทองนะคะ ก็ เอ่อทองมัน drop จากพวกเรือผีไม่ใช่เรือผีธรรมดานะทุกคนมันเป็นเรือผีแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเรือผีแบบ ผ้าใบขาดขาดอ่ะมันเป็นเรือผีแบบที่มัน drop ทองอ่ะทุกคนผ้าใบขาดขาดมีสีดำๆอ่ะเออ โอเคประมาณนั้นนะคะโอเคนะคะส่วนอันนี้ก็ drop จากฉลามปกตินั่นเองนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนก็แล้วอันที่สามเนี่ย อันที่สามเอ้ยถ้าถ้าทุกคนถ้าทุกคนไม่ craft สองสิ่งเนี้ย ถ้าทุกคนไม่ craft สองสิ่งนี้ก่อนทุกคนก็จะ craft ไอ้ monster magnet ไม่ได้นั่นเองนะคะ มาผมก็ craft สองสิ่งนั้นแล้ว ผมก็เอ้ยผม craft สามสิ่งนั้นแล้วก็อันนี้ผมบอกทุกคนเฉยๆนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้ น่าจะ craft monster magnet เนี่ย ทุกคนต้องใช้ลูกกระตาของ เรียกอะไรวะ ลูกลูกกระตาของฉลามยักษ์นั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้อันที่สองก็คือ Electric Wing นั่นเองนะคะทุกคนก็ต้อง อ่ามันมัน drop จากไอปลาที่มันบินได้ทุกคน ปลาที่มันที่ปลาที่มันบินได้ แล้วก็มีช็อตสายฟ้านั่นเองนะคะ ก็ให้สังเกตเอาดูดูดีๆนะคะ หรือว่าจะตีทั้งหมดก็ได้ถ้ามันมา ถ้าฉลามมันมาตอนไหนก็ตีมันเลยทุกคนก็ถ้าไม่แน่ใจนะ โอเคนะคะ ก็ อันนี้คือทองนะคะ ทองก็ drop จากเรือผีที่ผ้าใบขาดขาดนั่นเองนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ส่วนอันนี้ก็ drop จากฉลามฉฉลามปกตินั่นเองนะคะ ฉลามเล็กนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนก็ craft แล้วก็จะได้ Monster Magnet นะ ถ้าไม่ถ้าไม่ craft Monster Magnet เนี่ย ทุกคนก็จะ มันเรียกว่าอะไรวะ ทุกคนก็จะ เอ่อไป เอ้ยทุกคนทุกคนก็จะทำสมอไม่ได้นั่นเองนะ ก็โอเคนะคะ ก็ถ้าทุกคน craft พวกนี้เสร็จแล้วก็ให้มาที่หลังเกาะนั่นเองนะคะ แล้วก็ ซื้อเรือนะคะ ทุกคนก็ต้องซื้อเรือนั่นเองนะคะ พอซื้อซื้อเรือเสร็จแล้วออกไปตามล่าฉลามนั่นเองนะคะ ก็ ก็แค่นี้แหละครับ ก็ เอ่อออกไปตามล่าฉลามเลยนั่นเองนะคะ ก็ผมบอกงี้ก่อนนะคะว่าฉลามเนี่ยมันจะมีสองตัวนั่นเองค่ะ ก็ อันตัวตัวที่หนึ่งเนี่ยมัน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 จะมีแบบ มันมันจะเลือดหนึ่งแสนห้าหมื่นนั่นเองนะคะ ส่วนตัวที่สองเนี่ยมันจะเลือดหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันนั่นเองนะให้ก็เอ่อหนึ่งแสนห้าหมื่นเนี่ย ถ้าคุณทุกคนตีอ่ะมันจะไม่ drop นั่นเองนะคะ มันจะไม่ drop มันจะ drop เฉพาะหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันนั่นเองนะคะ โอเคนะคะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็ทุกคนก็ต้อง เอ่อตีเฉพาะหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันนะเลือดนะ แล้วก็สังเกตตัวมันดีๆ มันจะมีสมอนั่นเองนะคะไอไอตัวหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าเอ้ยไม่ใช่ เอ่อใช่ถูกถูกแล้วปะวะ <laughs> หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเออใช่ถูกละ โอเคนะคะก็ แบบเรา เอ่อก็เดี๋ยวเราไปดู skin กัน เอ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราไปดู skill กันเลยนั่นเองนะคะของ ไออีสมอนั่นเองนะก็ เดี๋ยว respawn แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยว อ่าทุกคนก็ต้องไปไปด่านไปด่านแบบ ประมาณสี่ห้าหกอ่ะทุกคนก็สี่น่าจะเริ่มละ ก็ อ่าเดี๋ยวเราไปดู skill ของไอ้นี่นั่นเองค่ะ ของผมมันเกิดด่านที่หกนะคะทุกคนโอเคนะคะ ก็ มา respawn นะฮะ โอเคนะคะ ก็เราก็มาที่ตีเกลสพอสแล้วนั่นเองนะคะ ก็ ไปตีตรงนู้นดีกว่าตรงนั้นมันมีพระฟาร์มอยู่ ไม่อยากไปกวนมัน โอเคนะคะ ส่วน skill แรกเนี่ยเดี๋ยวผมขอเปิดฮาคีก่อนนะคะ skill แรกเนี่ย ผมจะทำแบบนี้นะหืม เป็นการหืม โหแล้วมีสมอ ปักอยู่ด้วยนะทุกคน เอาใหม่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเขวี้ยงมันนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเขวี้ยงมันนะฮะ ไปตรงนู้นเลย โอ้โห แม่งโคตรไกลทุกคน โอเคนะฮะ skill หนึ่งก็ เดี๋ยวผมทำอีกรอบมา skill หนึ่ง จับเวียง เรียบร้อยโคตรไกลอ่ะทุกคน skill อย่างไกลอ่ะทุกคน โอเคนะฮะเรามาดู skill สองกันเลยนะฮะ skill สองมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะท่าชาร์จ อืมเฮ้ยผมว่าต่อ combo ได้นะทุกคนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมรอ skill นี้มันไอ้นี่ก่อน cooldown เสร็จก่อนทุกคน อีฉลามยักษ์หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเนี่ย ไอเลือดอะคือผมคือผมเจอตอน เจอตอนเจอตอนด่านที่หกนะคะ แต่ว่าทุกคนอาจจะเจอด่านที่สี่ห้าหกเอ้ยด่านที่สี่ไม่ก็ห้านี่แหละ ทุกคนอาจจะนะ แต่ผมเจอด่านที่หกแล้วทุกคน โอเคนะคะก็ มาตีมันไปเลย เอ้ย combo เอ้ยต่อ combo ได้จริงว่ะทุกคน ต่อ combo ได้ เอาว่ะโอเคนะคะก็ประก็ skill ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ ผมไม่แนะนำแบบให้ เอ เอฟ เค ตีฟาร์มนั่นเองนะคะมันตีช้ามากทุกคน มันไม่ค่อยเหมาะนะคะทุกคน แต่ดาบคู่เด้งอ่ะแป๊บนึงนะ แต่ดาบคู่เด้งอ่ะมันตีได้ทุกคน มันแบบ เอ เอฟ เค ตีได้นะทุกคนดูดิ แป๊บนึงนะผมไปมอนนั้นแป๊บนึง เนี่ยทุกคน มันมันตีมันมันมันตีไม่ช้าเหมือนไอ้สมอนั่นเองนะคะ สมอมันตีช้าหน่อยนะคะเออ ก็สมอนะมันก็ต้องตีช้าหน่อยอยู่แล้วเปล่าเดี๋ยวตีโคตรช้าเลยทุกคน แต่ว่า skill เท่มากทุกคน เออ skill เท่มากทุกคน โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็แค่มาสอนวิธีการทำสมอนั่นเองนะคะ ก็ไม่ต้องใช้เงินอะไรเลยนะทุกคน แค่ไปแค่ craft ของแล้วก็ไปล่าฉลาม แล้วก็ ล่าฉลามที่มีเลือดหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเท่านั้นนะคะ ก็แค่ไปล่าฉลามแล้วมันก็ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน drop ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนไม่ไม่มี แกะเก้าสิบแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคน โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ช่องช่องผมก็หกร้อย sub แล้วนั่นเองนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ช่วยติดตามกันเอ่อที่ที่ติดตามกับช่วยติดตามผมนั่นเองนะคะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย